ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの。つまらないでしょ。
ครับสวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ก็อยู่กันในเกม ทำการ์ตูนนะ วันนี้ผมจะมาทำอนิเมะสวยๆกันนะ ใครอยากทำตามก็ได้นะ แต่ผมจะตัดคลิปนะ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแบบสวยๆ อันนี้ ผมทำกากนะ
เยียบไปกินข้าวไหม
ผมยังทำไม่เป็นนะตอนนี้ ทำกาก
ไอ้
ทำขาบอก
ที่ละโง่
เอาเดี๋ยวหน่อย
เมนูอะไรอ่ะ
พี่เต้นทำขาเหรอ
มามามาเสย
ทำให้มันยิงที่
พี่ตั้งทำไมตัวมันใหญ่
ขี้กากนะครับ บินได้ เราต้องเอาสะเก็ดไฟด้วย อย่ามายิง เจ็บ มาอยู่ตรงนี้ทุกคน ทุกคนเห็นนี่ไหม ระเบิด จ้าจ้า
ตลาดเศร้า หาโรงพัก
ระเบิดเหรอ
แค่นี้นะมาดูกันว่าจะได้ไหม ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผม ทำเล่นๆมันนะ เดี๋ยวผมจะทำจริงๆให้ทุกคนดู รอแป๊บ โอเคทุกคนผมได้นิดนึงแล้ว มาดู
โกงเขา
เรียบร้อยเลย
บริษัทยังโกง
โอเคครับเสร็จแล้ว มา
อืม
ตุ้ม
ว้าอีก2 วันถึงกินได้
อืม
ฟี
อดใจรอ2 วัน ถ้าน้องกินวันนี้ น้องจะได้กินอีกทีปีหน้า
พระอาทิตย์ตกโลก
ทน
นะครับ หาย โลกหมุน
คือว่าถือแก้วว่าถือข้าง
ยิง
เอาแม่ไม่ใช่แมว
เอื้อโลกตก
เอาแก้ใส่ได้เชื่อไป
อีบ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เอาคุณพ่อแกใส่เสื้อไป
อ๋อเขาตัดก่อน
บ๊ายบาย